มื้อนี้ออกมาส่องเบิ่งอาการงัวน้อยนะคะ บักแดงน้อยของเราหลังจากที่ออกมาได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆ
มามึงกันน่ะไวๆมาใกล้ๆคน แดง
อาการของโรคปรากฏตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเด้อค่ะ ออกมาได้อาทิตย์หนึ่งก็เริ่มเป็นตุ่มนะคะ เป็นไข้ออกตุ่มลัมปีสกินเด้อจ้ะพี่น้อง เอ่อ จากที่เราสันนิษฐานสาเหตุของโรคนะคะ นำอ้อมแอ้มไทบ้านเรานี่มันบ่มีโรคนี้แล้วนะคะ เขาเป็นจนว่าแบบว่าจนเซาหมดแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อะบ่มีโตใดในหมู่บ้านที่เป็นโรคนี้นะคะ แต่ว่าแม่เว้าให้ฟังว่าตอนที่ผสมพันธุ์น่ะค่ะ พ่อพันธุ์ที่เอามาผสมพันธุ์นี่ หลังจากที่ผสมแล้วนะคะ เจ้าของพ่อพันธุ์นี่บอกว่างัวเพิ่นฮอแต่เป็นโรคออกตุ่มนี่นะคะ ลัมปีสกินนี่ฮอแต่เป็นแล้วประมาณ
มามึงกันน่ะไวๆมาใกล้ๆคน
บ่ถึงสองอาทิตย์นะคะแต่ว่าก็
แดง
มันเซาแล้วเพิ่นก็เลยเอามาออกมาผสมนะคะ บาดนี้บ่รู้ว่ามันสะสมมานำน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์หรือจั่งใดนะคะ หลังจากที่งัวออกมาจากท้องแม่ก็นี่ค่ะ เริ่มเป็นไข้แล้วก็เริ่มออกตุ่มนะคะ หรือว่าเขาสิติดมาจากแบบว่านำอ้อมแอ้มจั่งซี้บ่ แมลงพามาจั่งซี้บ่ หรือจั่งใดนะคะ ก็ยังงงงงอยู่ในอาการของโรคนี้นะคะ ว่ามันแพร่มาได้จั่งใด เพราะว่าในหมู่บ้านเรานี่มันบ่มีคนเป็นแล้วนะคะ นี่ล่ะจ้ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนงัวที่สิเป็นโรคนี้ก็ยังสดใสสดชื่นอยู่เป็นปกตินะคะ ดีดด่องด่องกินนมแม่ได้ปกติ แต่ว่านี่ก็ยังดีอยู่นะคะ เออ แม่เพิ่นก็เอาพัดลมมาเปิดให้นะคะ ตามคำแนะนำของคุณหมอเพิ่นมาฉีดยา ก่อนหน้านี้เพิ่นใช้วิธีรมควันนะคะ เอาใบสะมันมารมให้รักษา อั่น ไข้ของเขานะคะ พอหมอมาฉีดยาให้แล้ว หมอว่าให้เอาพัดลมมาเปิดเพื่อระบายอากาศ ระบายความร้อนในคอกออกนะคะ
มน
ให้งัวฟื้นตัวได้ค่ะ
มนยังสบายดีบ่มน
ทำตามคำแนะนำของคุณหมอเพิ่นบอกนะคะ
มน
แม่เค้าเรามีอยู่สามตัวนะคะ ทั้งสามตัวนี้ฉีดวัคซีนป้องกันลัมปีสกินไว้หมดเรียบร้อยนะคะ ตั้งแต่ก่อนท้องพู้นนะคะ จั่งใดจั่งมาเกิดอาการนี้นะคะ สังเกตอาการของโรคแม่เค้าทั้งสามตัวนะคะ ยังอยู่รอดปลอดภัยดีอยู่นะคะ ก็คอยลุ้นกันต่อไป แม่ก็สิเป็นอันพะวงพะวงแหน่นะคะ แม่ข้อยก็สิเป็นเครียดเครียดแหน่นะคะ ในช่วงนี้แบบว่าเพิ่นมีความผูกพันกับงัวหลาย แล้วเวลางัวบ่สำบายเลาก็สิแบบว่าคอยพะวง คอยเป็นห่วง ห่วงแบบ ห่วงคักอีหลี เอ้า แม่ข้อยนี่แหม ห่วงงัวนี่ห่วงห่วงแบบเลามีความผูกพันกับมันหลายจั่งซี้นะ เออ บอกว่าอย่าไปคิดนำมันหลายว่าซั้นดอก มันก็คือคนนี่ล่ะ งัวก็ดาย เออ ปัวไป คันปัวบ่ได้แล้วก็
หมู่เพราะว่าอยู่มอหมู่นะ
ปล่อยเขาไปเท่านั้นตั่วเนาะ คันเขาบ่อยากอยู่ก็ดาย มันก็เป็นเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา